ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ ReBornX กับเซิร์ฟ128 กับเกมRise of Kingdom นะฮะ ไม่ต้องตกใจนะว่าภาพค้างหรืออะไรยังไงนะฮะ วันนี้จะเป็นการดวลนะครับ แต่การดวลในครั้งนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นคลิปวิดีโอที่ผมบันทึกหน้าจอจาก iPad อีกทีนะ เพราะว่าตอนที่ผมดวลเนี่ย ผมไม่สามารถนั่งอัดสดๆตอนนั้นได้นะครับใน KE ที่แล้วเนาะเดี๋ยว KE นี้ก็จะมีการดวลให้ชมกันอีกนะอยากดูคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ส่วนวิดีโอนี้จะเป็น S-Word นะครับดวล2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยตัวแรกนะฮะ ก็ผมจะพากไปนะวันนี้จะเป็นการพากพรสวรรค์ที่ผมใช้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมอัพรูปมือด้วยเนี่ย รูปมือคือมันจะบวก มันจะตีเขาแรงขึ้น 3% มั้ง แต่มันจะโดน skill เขาจะโดน skill แรงขึ้น 3%แต่เราก็จะโดน skill จากเขาแรงขึ้น 3%ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอัพนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอัพ คลิปนี้จะเป็นเอ็ดเวิร์ดกับธนูเกาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะ บอกตัวเองอยู่นะว่าเป็นอะไรนะ เจอกับอเล็กกับริชาร์ดนะครับ เป็นเอ็ดเวิร์ดกับถ้าผมจำไม่ผิดเป็นธนูเก่านะ เดี๋ยวเราลองดู skill นะครับ ก็ damage ขาวเนี่ยพอๆกันนะเอ็ดเวิร์ดตัวนี้เป็นอัพมาเป็นสาย skill เนาะเพราะว่า ริชาร์ดเนี่ย skill เขาจะเป็นการ heal ตัวเองนะครับ เป็นโล่เป็น heal มันจะไม่ใช่ skill ที่จะใส่เราเหมือนเราออกเป็นเอ็ดเวิร์ดกับแรมซีสนะครับ อันนี้เป็นเอ็ดเวิร์ดกับแรมซีสนะครับแรมซีสที่ 2 ตามเอ็ดเวิร์ดนะครับ ก็ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ดอกออกดอกละ1,700เขา heal 2,400แต่ดอก skill รองเนี่ยออกดอกละ1,400 2ดอกนะครับ เมื่อกี้1,400 2ดอกนะ ส่วนเอ็ดเวิร์ดเนี่ยออก 2,001นะครับ ส่วนเขาจะ heal 2,300แต่จะมีตัวรองเนี่ยออก skill แรงอยู่นะครับ จะเป็นแรมซีสออก1,300 1,300 2รอบประมาณ2,600นะครับ ส่วน skill ของ ริชาร์ดเนี่ยมันจะเป็นการให้โล่นะ ผมเลยอัพรูปมือมา คือแบบว่า skill เราออก 2 ตัวใช่ป่ะ แต่เขาออกแค่ตัวเดียว อย่างน้อยเราก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับ เพราะว่า skill เราจะได้เปรียบประมาณ 3%อันนี้ก็เป็นการออกกิลถอดของนะครับ อยู่ที่การอัพพรสวรรค์หรืออะไรเงี้ยมาเจอกันแม่ทัพเต็มทั้งคู่นะครับแม่ทัพเต็มทั้งคู่อัพ tier 5เต็มทั้งคู่ ทีมบ้านเอาออกแล้ว แล้วก็มีกระหายสงครามทั้งคู่ แล้วก็ไม่มี buff อะไรเลยนะครับ จากตัวนะ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีรู้สึกว่าคู่นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปรอดูนะฮะ damage แดงเนี่ยรู้สึกเราจะแรงกว่านะครับ ส่วน damage ขาวจะพอๆกันเขาจะมีการ heal เท่ากับประมาณ heal พอๆกับ skill ที่เอ็ดเวิร์ดผมออกอะตอน skill ก็ heal นะครับ แต่เราจะได้เปรียบตรง skill ของแรมซีสที่สาดออกไปแล้วอันนี้มันจะเหมือนเป็นข้อแตกต่างนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ย skill เข้าไปตัวเขานะฮะ ก็ตีกันเรื่อยๆนะฮะพลังยัง 62 ล้านอยู่เลยตอนนั้นนะยังไม่ได้อัพนะเพิ่งจะเอามา เพิ่งจะมีอารมณ์ตัดนะครับ โอเคเนาะไม่ว่ากัน ไม่ว่าหรอก <laughs> ก็สาดเรื่อยๆนะครับอเล็กซ์กับมาอเล็กกับริชาร์ดนะครับ เจอกับเอสเวิร์ดกับแรมซิสที่2นะครับ แดงแล้วนะครับ ฝั่งเขาเริ่มแดงแล้วนะครับริชาร์ดอเล็กริชาร์ดเขาแดงแล้วนะครับ แต่เขาจะมีตัวหนึ่งนะที่ผมเอาตัวไหนไปตีก็ไม่ชนะเลยนะครับก็คือริชาร์ดกับอเล็ก ตอนเขาเอาริชาร์ดกับอเล็กเนี่ย ผู้บัญชาการผมสายธนูทุกตัวไม่สามารถตีเขาชนะได้เลยนะ อาจจะมีชนะอยู่เมื่อก่อนแต่ผมจำไม่ได้แล้วผมอัพยังอะไรยังไงเมื่อก่อนถึงชนะ แต่ชนะนี่คือแบบเขาเจ็บกว่าแต่เราเตะทีมแตกนะ ไม่รู้ว่านับว่าชนะหรือเปล่า ส่วนตัวไม่อยากนับว่าชนะเลยนะฮะ ก็ยังสาด skill ออกดอกละ 1,000 นะครับ ตัวรอง 1,002 ทีโอ้แรงเหมือนกันนะแรมซีส skill ค่อนข้างแรงนะครับเอสเวิร์ด skill ดอกละ 1,300 นะไปดูแรมซีส skill นะครับ มันจะขึ้น 600 600 500 แม่งขึ้นแบบ 3 ฮิตอะแม่งขึ้นแดงมา 3 ฮิตอะสำหรับแรมซีสนะครับ ลองดูอีกทีนะ 1,300 ส่วนแรมซีสเนี่ย skill ไปปุ๊บขึ้น 800 100 800 อย่างเงี้ย 800 800 1,600 82 16 ใช่ปะวะ ใช่ดิ <laughs> เรียบร้อยนะครับ แตกไปเอ็ดเวิร์ดผมชนะนะครับ สกอร์รวมก็อยู่ที่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา stop ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ สกอร์รวมเนี่ยเราใช้ทหาร 100,000 ต่อ 100,000 นะครับเขาเจ็บกว่าประมาณ 4,000 นะครับเขาเจ็บกว่าประมาณ 4,000 แต่เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างโอเค เราเหลือทหารกลับบ้านเนี่ย 22,000 นะครับเขาเจ็บสาหัสเนี่ย 16,000 นะครับส่วนเรา 12,000 นะเขามีการรักษาถึง 25,000 เชียวนะครับ ส่วนเรามีการรักษา 5,000 นะครับ จาก skill ของแรมซีสนะที่มีการรักษา มีโอกาสที่จะรักษานะฮะ ส่วน buff ตรงนี้นะครับ buff ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมี buff ราบเขาเนี่ยขึ้นไปถึง 102 นะครับสำหรับการโจมตีพลังป้องกันเนี่ย104 นะครับแล้วก็พลังชีวิตเนี่ย63 นะครับส่วนของเราเนี่ย พลังโจมตีพลยิงเรา60 90 นะครับก็น้อยกว่าของเขาเรา 90 เขา100 102 อันนี้ต้องเปรียบเทียบพลังของพลยิงกับพลทหารราบนะครับ ส่วนพลังป้องกันพลยิงผม 82 เขา100 101 พลังชีวิตของเราเนี่ย57 ของเขา 63 buff ขาวทุกอย่างเขาค่อนข้างจะดูเยอะกว่าเรานะครับแต่เราเนี่ยค่อนข้างจะ skill แรงนะครับด้วยแรมซีของเราที่จะ skill แรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเอสเวิร์ดกับ แรมซีสนะครับเจอกับอเล็กซานเดอร์มหาราชกับริชาร์ดนะครับ ไปดูอีกตัวกันนะฮะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น ผู้บัญชาการเจอกับ อาร์ทิมิเซียนะครับกับธนูเก่าส่วนเราใช้เป็น <coughs> เอ็ดเวิร์ดเหมือนเดิมนะครับกับเดี๋ยวต้องดูว่าเอ็ดเวิร์ดกับแรมซีสหรือเอ็ดเวิร์ดกับธนูเกานะครับ จะแปลกๆหน่อยนะคู่นี้เอสเวิร์ดสัตว์ skill ไปเป็นธนูเกานะครับน่าจะเป็นสาย skill เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราคู่กับธนูเกาไงมันได้ buff ทำให้ skill แรงด้วยนะครับก็จะเป็น skill ดอกละ 7,000 แล้วก็ธนูเกาดอกละ 9,000 นะครับ ดูการสาด skill อีกครั้งนะฮะสำหรับเอ็ดเวิร์ดของเรา skill ดอกแรกพันอ้าว ซูมออกทำไมอะ ดูอยู่ ของเขาของเรานะฮะเตรียม 5,000 นะครับยิ่งทหารลดเนี่ย skill ยิ่งเบานะ 5,000 กับประมาณ 4,500 แล้วมี damage แดงนิดหน่อยนะครับของเขาเนี่ย 3,500 นะครับแล้วก็มี 1,000 นะครับแล้วก็ 1,000 แล้วก็เท่าไหร่ไม่รู้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอดูตอนจบกันนะว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็สาด skill ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็นอาร์ทิมิเซียกับธนูเกานะครับ ส่วนเราเป็นเอสเวิร์ดกับ ธนูเกานะครับ ก็สาด skill ใส่กันแดงแล้วนะครับ ของเขาแดงก่อนนะ ของพี่แปงดาร์กโดรานะครับ บ้านอยู่ใกล้กันเลยเห็นไหม แดงก่อนนะครับ แดงก่อน ของเราเหลืองนะครับ ของเราเหลือง ต้องไปรอดู report นะว่ามันจะเป็นยังไงนะ คู่นี้เอ็ดเวิร์ดผมไม่ค่อยได้ดวลเท่าไหร่นะครับ ดวลประมาณ2คู่ แต่ไอคลิปหนึ่งเนี่ยเราจะมี2คลิปนะครับ คลิปอีกคลิปนึงจะเป็นแรมซีดนะครับ แรมซีดเราจะค่อนข้างดวลหลายตัวอยู่นะครับ น่าจะดูกันแบบจุใจอยู่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดแห่งวูดสต็อกนะครับวูดสต็อก ชอบมากเลยตัวนี้ ยังสาด skill อยู่นะครับ ของเขาจะมี heal ด้วยนะ น่าจะเป็น skill จากอาร์ทิมิเซียไหม เพราะว่าธนูเกาไม่มี skill heal ที่ตัวนะฮะ ผมไม่รู้มันจะโดน skill สาดหรือเปล่าไงอันเนี้ย ผมเลยเอาขยับมาอยู่ไม่กล้าเข้าใกล้วงนะครับ กลัวขับเดินเข้าไปแล้วโดนธนูเกาสาดนะ เพราะว่าเราตีกันเนี่ยมันเหมือน เป็น2คนอะอะไรประมาณเนี้ย โห สูสี สูสีจัดจัด สูสีจัดจัด skill ค่อนข้างรัวอยู่นะ สามารถดูแถบ skill ได้จากสีเหลืองๆนะครับ เมื่อ skill แม่ทัพหลักออก skill แม่ทัพรองก็จะออก skill ตามนะครับ ปับ ตายดิ ตายได้แล้ว ตายเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู report กันนะครับ report ก็จะประมาณนี้นะครับ เราใช้ tier 5 200,000 นะครับระหว่างเอ็ดเวิร์ดแห่งวูดสต็อกกับธนูเกาเจอกับอาร์ทิมิเซียที่1กับยองสเกก็คือ YG ก็คือธนูเกาหลีนั่นแหละ skill เต็มทั้งคู่นะครับ บ้านเขาใช้บ้านออกโตมานนะครับ กับผมใช้บ้าน อังกฤษนะครับ บวกธนูเขาจะบวก พลังโจมบวก F บวก skill 5% นะครับ เขาเจ็บ 27,000 นะครับ ผมเจ็บ 23,000 เขามีการ heal อยู่ประมาณ 9,000 นะครับ ก็ต่างกันประมาณเท่าไหร่อ่ะ 3,000 4,000 นะ ประมาณ 4,000 ได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เอ็ดเวิร์ดกับอียองนะครับ ธนูเกาหลี อันนี้เหมือนจะเป็นทีม buff ให้กันนะครับ อัพพรสวรรค์สีฟ้านะครับ ตอนนี้ตัวนี้อัพพรสวรรค์สีฟ้านะ เพราะคู่กับธนูเกานะ ถ้าสู้กับ อะไรนะ ตัวศาสตร์ skill อะตัว stack ม่วงอะ โทมิริก็จะคู่อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราดู buff เปอร์เซ็นต์กันนะครับสำหรับตัวละครเนาะ <coughs> buff เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้นะครับ buff สีแดงเนี่ย buff พลังโจมตีเนี่ยของเขา 93 นะของผม 90 นะครับ ส่วน buff พลังป้องกันของเขา 100 ถึง 101 เลยนะ เพราะว่าอาร์ติมิเซียมีการเพิ่มพลังป้องกันของเราแค่ 83 82 นะครับ ส่วนพลังชีวิตเนี่ยเขาก็เยอะกว่านะครับ เยอะกว่า แต่ของเราเน้นสาย skill อัพไปทาง skill มันก็เลยเน้น skill แรงทำให้ skill สามารถชนะส่วนตรงนี้มาได้นะครับสำหรับคู่นี้น่ะ ถ้าใครจะเอาไปเดินเอาไปลองอะไรก็สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ2คู่นะครับ วันนี้ก็คู่หนึ่งเป็นราบคู่หนึ่งเป็นธนูเนาะเดี๋ยวเรารอชมคลิปต่อไปอีกนะครับ จะเป็น แรมซีดนะจะเป็นแรมซีตีรัวๆนะครับ ประมาณ 4-5 คู่ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้ผม ReBornX กับเซิร์ฟ128นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ
จบ